สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องในวัน ในวันอาทิตย์ <laughs> เมื่อวานเป็นวันพระนะคะ วันนี้ก็แบบไม่ใช่วันพระ วันนี้ก็มาสมมาคารวะอาญาติพี่น้องในเมืองนะคะ ทุกคน ก็น้องพองไม่ได้เอากล้องมา คิดว่าไม่ได้ถ่ายอะไร ก็อยากให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้เห็นว่า อ่ะ ทำไมไม่ไป สมมาที่วัดอะไรประมาณนี้แต่นี่ในเมืองนะคะบ้านญาติพี่น้องในเมืองนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็มาก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่ายเลยดีกว่ามากับร้านนะคะ
คือมาโอ้จ้า
มันอ้อจ่า
ไปอ่ะ มีอยู่
อ๋อ มีอยู่เหรอ
เขาเขาโหที่ว่านี้ด้วยนะกินถึงโห อีผมอยู่เนี่ยมันนอนอยู่นี่
รอนะ
เออชุดกันได้แล้วเนี่ยฉันว่าปดเป็นนอกเลย
เออเพิ่งไม่หนอกเนี่ย นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นว่านของ อ่า น้องของพ่อของแม่อะไร <laughs> ผมพูดไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรแต่เขาเรียกว่าอีปู่นะ
ไป
ร้านเยอะร้านค้างเฮินเยอะ
ฮะ
ร้านค้างเฮินไง นี่เขาเรียกว่าหมักออจ่านะคะแต่ที่ว่าน้องจะเรียกว่าหมักน้อยนา แล้วหมักน้อยนานะคะแต่ทางไทยน้อยนา
อินไฮอินนั่นจักจะเรียนเป็นไทยกับตามโมนะ
แต่ ตาโม
เออ
อันนั้นโน้หลานเนาะอัน ลูกปียีนะมาเนี่ย
มามันนอนน่ะมันนอนกูว่าน่ะลุงมาก็ปกกาเชนาหลังตาสู้ปกกาจะเตี้ยว
อ๋อ เออ
แต่ไข่โค
เออ ไข่โคอีกอ่ะ
เออ ใจเป็นไข่โคเปรียงไข่ยาวอ่ะ
อ๋อ เออซ้ำ อืมปอหันดีอะตานี่
ตอนนี้อันนี้
อายุค่ะหืออะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้านะ <laughs> ไม่ค่อย
หัวเหมือนกันนะ
เห็นชัดแล้ว จำไม่ได้
จำไม่ได้ มันเป็นลูกไฟร้านไฟผมหูเลย
อุ้ยได้จำอะไรอยู่กะ
เป็นไฟเป็นไฟ
โอ้ เฮ้ยจำไม่ได้
นะ จำเลยนะ
จำอะไรอ่ะ ลูกนางมนน่ะ
นี่
เออ
ลูกน้องมันเหมือนกันเลย
เออ
โอ้ยหมาที่บอก
จำจำน้องไม่ได้ทุกคน
ต้อง อะไรกันไม่วัน
ก็มาบ่อยอยู่เนี่ยคิดว่าจำอะไร เทารุ่นเนาะจำไพ่มึงใครไรนะ
เขาเลยอู้เขาจำได้ไหม
เออ ทำสวนด้วยนะ
นี่เมย์เขาอยู่ร่วมหน่อย
นี่ก็ ปลูกไว้หลายเต้เนาะ ไรขายอยู่อ่ะ
โอ้ยใครมันกำลังฝันมันใครที่แก
อ๋อมัน
เคยก็มั่วปีนี้กูปีมันมา เมาอ่ะ
เหมาเอาตึงตัวน่ะ
อืมเมาอย่างเช่นก็
อ๋อทุกครั้งที่แบบ
ปีนี้ท้องแชมท้องแชมหา
อ๋อเหมาคนมาเหมาเอานะทุกคน
เออ
คือแบบเอ่อตอนนี้ไม่มีแบบไปขายตามตลาดแบบนี้เอง ไม่มีคนมาเหมาแล้ว แต่เดี๋ยวที่เอากันไหน อืมสุ
ชอบไปได้ไม่ชอบไปรู้
โอ้
โอ้นี่นี่ตุ๊ก ไอ้เหี้ย หมดอู้
หมดมีหมด
มีหมดอ่ะ
อืม น้อยหนา มาว่านลุง
เออหมามันกลัวสูงเลย
ให้ดูรถ <laughs> ไม่มีตังค์หรอก
เนาะ การหน่อยอ่ะกันนั้นถือ
รถเล็กๆอ่ะน่ารักดีเนาะ สวยอ่ะดีฮักเออ ถ้ามีตังค์นี่โอเคแล้ว
เออเอาเลย
เอาเลยอ่ะ เหมือนซื้อผักซื้ออะไรเลย เหมือนซื้อผักกันแล้วคือเอาเลยเอากามแล้วเนาะ น้อยๆดีฮักแน่เนาะกาที่ไหนกาก็เลี้ยวจ้ะเนี่ย
เออ ที่มันต่างคู่กับกาที่ได้
เอาเปิ้นมาเอาแต่ละคิดว่าขายแล้ว
ขี่ก็เออ ที่เขาขี่กันนะ
เออ
ที่หายมันปืนไหนเท่าไหร่ ที่มันว่าซื้อเขาเบียนด้านยิงมันจะมา
งามนะ อีกเนาะเออซื้อมาเป็นหลานยิง ซื้อมาให้หลานยิง แต่ไม่มีตังค์ซื้อต่อหรอก <laughs> ทำไมอ่ะก็ไม่มีตังค์อาแซ
ทำไมอ่ะ
สวยเนาะเล็กๆไปไหนไปได้หมด
จับเจ๊รู้จักเจ๊มาแล้ว ฮะ การนั่งไหน
บ๊ายบายไปแล้ว
เออถ่ายดีดิ
โอเคเลยอ่ะ ปล่อยรวยมาก็ได้
เอากำเกาหัวมาส่งว่า นี่น้ำมัน
ง่ายมาก
น้ำมันนี่เนี่ยกับแถวสิบก่อนแล้วเสียงบอลหายเองเนี่ย สิบก่อนแล้วเป็นถ่ายปรุงน้ำน้ำนะ
อ่ะ
เสียงหายเองเนี่ย
ที่ห้างนี้อากาศไหนแบบเออ
ไม่ไม้ อย่างเมื่อกัน
<laughs> เท่มากเลยอะทุกคน รถนะแต่ไม่มีอันนั้นอะพี่สังก็ขวัญนะเขาว่าอะไรนะ ไม่มีทะเบียนรถนะแต่มันขับได้ ได้หมด อันนี้คือรถเล็กๆไปไหนก็สบาย ลุงคือลุงคือแบบจะซื้อมาให้น้อง <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อต่อ ดูสิ เนาะเล็กๆขับแล้วสบาย ไป เราจะมา ตานคุณลุงกัน โอเค เออสองพันนี่เลย
ไหนอ่ะสิ่งที่เรียกว่า
นี่
ไอ้ไม่ปูนเกิน เออ อ่า นี่วะ เออ เออ ที่อาอยู่วันโยสุขปรังสุ
สาธุ
ขังเป็นเจียตุ้งที่แหละตุ้งที่แหละตุ้งสักต้อง โหลำโพลอยหนึ่งก็สิก้าใหม่ๆทีเน้อผู้ฟัง
<laughs> ให้ได้ผลด้วยสาธุ <laughs> ราคาประมาณสามสิบหรอ
สามสิบเลยก็ซื้อซักเก่าไปสามหมื่นแล้วนี่
สามสิบ
เอาไว้เรากินกันว่าที่เดียว
สามล้าน สามล้านจัดนะคะ
เนี่ยเมียนปันใจเว้ยนะ
สามล้านจัดก็ประมาณอ่า เท่าไหร่อ่ะ สามล้านจัดก็หนึ่งแสนหนึ่งแสนบาทก็ไม่ถึงนะก็ประมาณแบบ เอ่อเจ็ดแสนเออเจ็ดหมื่นเก้าหมื่นเฮ้ยเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี่ยแหละแปดหมื่นบาทนะทุกคน ก็ดีนะเนี่ยครับ ไปไหนก็ได้ง่าย นะคะ เราก็ ตานคุณลุงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วนะคะ นี่ ในในเมืองทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน นะคะก็ได้แผลมอเตอร์ไซค์มาด้วย <laughs> นะคะ ก็เมื่อกี้กลับมาใช่ไหมที่ว่านดุงอ่ะมันจะมีรอยลงมาแล้วก็ทางโค้งแบบเนี้ยก็เลยเออขับลงมามันมีทรายขับลงมาแล้วก็โค้งแบบนี้ก็คลั่ง <laughs> ได้แผลได้แผลมารถได้แผลแต่คนไม่ได้แผลนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ทุกคน บาย สวัสดีค่ะ